ตอนนี้ครับเราสะบักสะบอมครับในการมาที่กินซ่านะครับ เราจะนั่งบัสไปนาริตะนะ เรากำลังจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนครับหาวิธีมาสายกินซ่าสีส้มนะ แล้วมาลงสถานี กินซ่านะครับ หาประตูทางออกที่เป็น C5 กับ C7 นะครับ รถบัสจะจอดรอตรงนั้นนะครับ คนละ 1,000 เยนนะครับ ในการไปสนามบินนาริตะ 1 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ตอนนี้เรามาถึงป้ายรถเมล์นะครับ แต่รถเมล์ไม่มาครับนี่มันเขียนเลยว่า for Narita Airport นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะไปยังไงนะครับนี่ป้ายก็เขียนชัดเลย ญี่ปุ่นนะครับ มีฟรี Wifi ให้ใช้เยอะมากครับ แค่คุณล็อกอินอีเมลแค่นั้นเอง หรือ Facebook หรืออะไรได้ทุกช่องทางครับ จะเล่นได้ประมาณ 10 นาที ดีนะผมว่ามาแล้วแบบสัญญาณเน็ตเรายังแบบใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปที่ Narita Airport แล้วนะครับ เพื่อนๆติดตามเราไปเรื่อยๆเนาะเรามีคลิปญี่ปุ่นให้ดูเยอะมากครับ โอเคครับ การมารถบัสอาจจะสะดวกน้อยหน่อย มันจะมีเวลาบอกว่า 8:30 นะครับ รถบัสจะมานะครับ แล้วก็รอบต่อไป 9:10 นี่ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนี่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 9:45 ครับ เราไปถึงสนามบินนะ โหค่าใช้จ่ายคนละ 1,300 เยนนะครับ ปรับขึ้นแล้วนะครับ พี่น้อง จะบอกอย่างนี้ครับ เราไปขึ้นที่กินซ่าเพราะอะไร เพราะเราต้องการจะดักเป็นขาแรกของการขึ้นรถบัสไปสนามบินนะครับ อันนี้คือขาที่2นะครับ จะมารับที่โตเกียวนะครับ ทางออกทางเซานะ เดี๋ยวเราโชว์รูปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ไปได้เหมือนกันนะครับ ใครสะดวกที่กินซ่าหรือโตเกียวแนะนำเลยครับ บนรถบัสนะครับ มีฟรี Wifi ให้ใช้นะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB ครับ Type A นะครับ ให้เสียบในการชาร์จและตลอดการเดินทางเลยนะครับนี่ และตอนนี้มาอยู่ที่ Narita Airport แล้วนะครับ แนะนำนะครับสำหรับคนที่นั่งเครื่องบินนะครับ คุณต้องเช็คอินออนไลน์นะครับ ไม่นั้นคิวคุณจะยาวมาก ของเรานั่งการบินไทยกลับครับ เช็คอินออนไลน์มาก่อนเนี่ยแถวยังยาวเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้เช็คอินมานี่ แถวโคตระยาวครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนเช็คอินให้เรียบร้อยก่อนครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่องครับ เราก็ไปกดตู้ไอศครีมมาทานกันดีกว่า เดี๋ยวแกะให้ดูเป็นยังไงนะครับ ความน่ารักของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่าง เนี่ย อันละ 280 เยนนะครับ เป็นไอติมสตรอเบอรี่ เคลือบช็อกโกแลตนะครับ โอเค โอเค โอเคครับ เราพาทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นครับ ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่โอซาก้าจบโตเกียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ